โอ้ยมีเด็กตัวเล็กอยู่ใกล้ๆร้องไห้จ้าเลยนี่ เด็กตกใจมากนะคะ อันตรายนะคะ พัดลมหลุดลงมาเลยอ่ะดีที่เด็กไม่อยู่ตรงนั้นเนาะ
ฝั่งนั้นมีเก้าอี้นั่งเลยนะ
โอ้โหดีที่น้องนั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อุ้ยนี่เห็นไหม
น้องน่าจะอายุประมาณ 5-6 ขวบอะค่ะกินข้าวอยู่ในครัว พัดลมตอนแรกมันก็หมุนไปมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักพักมันร่วงเลย น้องกำลังจะตักข้าวใส่ปากเลยร้องจ้าเลยนะคะ
ครับ
น้องตกใจมากแม่ก็รีบวิ่งมาอุ้มลูก โอ้โหยังดีไม่มีใครนั่งตรงจุดที่พัดลมมันตกลงมาไม่อย่างนั้นอาจจะเจ็บหนักก็ได้
ดูข่าวนี้เสร็จเนี่ย ไปดูพัดลมเพดานที่บ้านเลยนะฮะว่าแน่นหนาดีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
คือมันน่าจะอยู่กับน็อตแล้วก็ตัวเพดานที่มันจะแขวนกับตัวพัดลมอ่ะบางทีเราไม่ได้ดูว่ามันยังแน่นดีอยู่หรือเปล่า
บางที